ขอบคุณชีวิตในแต่ละวัน มันคือการพบเจอกับเรื่องใหม่บ้าง เรื่องเดิมบ้าง หากใครที่ประสบความสำเร็จ แล้วเขามาบอกกับคุณว่าชีวิตไม่เคยล้มเหลว ไม่เคยที่จะผิดหวัง ไอ้นี่มันสตอเบอรี่ จะเป็นไปได้ยังไงครับ คนที่ไม่เคยผิดพลาด ไม่เคยผิดหวัง จริงไหม ความล้มเหลว ความผิดพลาด มันเจอทุกคนแหละครับ อยู่ที่ว่าคุณจะเจอในรูปแบบไหน และเพียงแต่จะเจอเมื่อไหร่ ก็เท่านั้นเองแหละครับ คนเรานะครับ มันต้องหา "วัคซีนชีวิต" ซึ่งก็คือความล้มเหลว ความผิดพลาด ความผิดหวัง คนที่เขาประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เขาไม่เคยล้มเหลว เพียงแต่เขาล้ม แล้วก็เอาสิ่งนั้นมาเป็นบทเรียน เพื่อที่จะก้าวครั้งใหม่ ที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม และแข็งแกร่งขึ้นก็เท่านั้นเอง ฝากไว้ด้วยครับ